สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนลงหมวดหมู่และลงเมนูขายใน LineMan กันค่ะ เป็นหลังบ้านของร้านค้านะคะ ร้านค้าต้องกำหนดหมวดหมู่ เมนูขาย ราคา รายงาน ดูที่หน้านี้เลยค่ะ เครื่องที่ใช้นี้เป็นระบบ Android ค่ะ คลิกที่เมนูสินค้าค่ะ เสร็จแล้วเราจะเข้าแก้ไขประเภทเมนูนะคะ นี่ค่ะ แก้ไขประเภทนะคะ พอคลิกเข้าไป เพิ่มประเภทเมนูนะคะ คลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ชื่อประเภท อย่างเช่น อาหารอีสาน อาหารเหนือ อาหารญี่ปุ่น อาหารไทยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มบันทึกนะคะ ให้กดเราต้อง confirm เสร็จแล้วนี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ขึ้นคำว่าบันทึกสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาลงเมนูขายกันค่ะ เรามาดูกันเลยเนี่ยค่ะ เพิ่มกดเพิ่มเมนูค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่รูปที่สวยที่สุด ชื่อเมนู ราคาขาย ประเภทนะคะ ใส่ให้ครบทุกช่องค่ะ นี่ค่ะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเลือกรูปที่สวยนะคะ ลูกค้าตัดสินใจที่รูปค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ง่ายไหมคะทุกคน ภายใน 5 นาที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ